ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับด้วยนะครับผมอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่ ไอ ดี ของน้อง ที เอช ดี เอ็ม นะครับคาวนะครับอยู่ ไอ ดี ของน้องคาวอยู่แต้ม ห้าพันสามร้อย วันนี้นะครับผมจะมาพาขึ้นมาสเตอร์กันเลยนะครับผมไม่ไหวแล้วนะสังเขปอะไรวะไม่ไหวแล้วเออแบบว่าต้องแบบต้องพาต้องให้ช่องไม่มีสาระมาดันช่วยขึ้นมาสเตอร์เลยนะเจ็ดร้อยแต้มเบาๆมาดูกันเลยนะครับว่าช่องไม่มีสาระจะทำได้หรือเปล่ากับการดันฟรีครั้งนี้นะเจ็ดร้อยแต้มดันฟรีๆกันเลยนะครับผม ก็ ดูคลิปนี้กด subscribe แล้วก็กด ใจกดคอมเมนต์กันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องไม่มีสาระในการทำคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ผมอาจจะเริ่มขยันหน่อยนะอาจจะกลับมาลงคลิปลูกทุกวันหรือเปล่าก็มาดูกันก่อนนะว่าผมจะไหวหรือไม่นะถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพยายามลงคลิปทุกวันให้นะครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าแบบเอ้ยพี่เมื่อไหร่คลิปจะลงอ่ะค่อนข้างมีเสียงตอบรับนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม ประมาณนี้เลยโอ้โห ของไม่ค่อยมีแต่ก็เล่นได้หมดนะครับสำหรับผมนะก็คือแบบมาได้หมดอะ skin เปล่าผมก็ขึ้น Grand Master ได้แล้วอะเออ มีหลักฐานนะเออไปดูได้ ไปดูไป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 ของมานี้เลยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เจ็ดร้อยแต้มมาดูกันเลยนะถ้าไม่มีสาระไหวเป้าไปดูอะไรกันเลย โอ้โหหัวแตก มาดิมาดิตีหัวไปดิอันนี้ไปหัวแตก มาดิโดน ลงหนึ่งลงหนึ่งเอาเอาเอาเน็ตปิงโดนนิดนึง เน็ตปิงครับผู้ชมโอ้โห แตกสามแล้วนะ มาดิโดนมาดิ โดนหมด เก็บสามสวัสดีครับโดนหมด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  ไอ้ทำไรไอ้ไอ้นาง หกสี่สี่สี่ไปกันต่อนะโดนโดนโดนโอ้โหล่วง โอ้โหโดนกระทะหัวแตกไปดิเข้าหัว โดนนั่งที่ล่วงไปดิล่วงไปดิ โดนโอ้โหแดงแปด ตีหัวไปลงหนึ่ง สวัสดีครับทำไรอ่ะตีหัวไปดิลงหนึ่ง มีตัว อุ้ยหัวแตก แตกโดนโดนลงหนึ่ง
วางประตูวาร์ปแล้ว
โดน โดนลงหนึ่ง โดน โดนลงหนึ่ง มาดิลงหนึ่ง โดน โดนลงหนึ่ง หัวแตก สวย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 เห็นป่าวสวัสดีครับ ลงหนึ่ง มาดิ ลงหนึ่งลงหนึ่ง สวัสดีครับไอ้นี่ทำอะไรอยู่ลงหนึ่ง
ระวังนะเพื่อน
โอ้ยแดงแปด
สวยเล่นดีจ้ะเพื่อน
ดีจัดของครับ อุ้ยติดหัวไปดิ สวัสดีครับทำไร ลงหนึ่ง สวัสดีครับ ลงหนึ่ง เอาเอาโดนโดนเอาไปสองลูกไม่ตายสวย มีตัว ท้องช้าเหรอมาดิมาดิโอ้โห โดนลงอีกหนึ่ง
Dominating.
สวัสดีครับพันยาลงไปดิ มีตัว โอ้ยติดหัวไม่สุดท้ายครับผู้ชมสวัสดีครับแดงไม่ตายแดงแดงไม่ตายสไลด์หนอนติดหัวไปดิลงหนึ่ง มาดิครับหัวเม็ดเดียวให้หัวเม็ดเดียว เปิดหัว เปิดหัว สวย มีว่าเอามาดิ โอ้ยลูกซองลั่นโคตรช้าโคตรอืดโคตรเทา ล่วงไปดิ ไอ้มีตัวมานี่เนาะ ไม่เอาอีกลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง อีกหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โคตรอืดนะผู้ชมไตหนึ่งมาดิโดนโดนตัวหนึ่ง ตัวเอามาดิเปิดหัวไปดิล่วง เปิดหัวเอาโค้งลงอีกหนึ่ง ออกมาเปิดหัวเอาโค้งแดงแปด ทำไร โดนหมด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  อะไรไว้ชะตายังขาดเราพูดเลย ตัว มาดิโดนโดนตัวหนึ่ง บวกสี่สิบแปดโดนโดนนะ ทำไร ล่วงไปดิล่วงไปดิ มาดิโอ้ยติดหัวอยู่กระโดดยิงไม่โดนเอาผู้ชมมาดิกระโดดยิงโอ้โหแดงแปด แต่กูแตกว่ะมาดิโดนลงหนึ่งลงหนึ่ง สวัสดีครับสไลด์หนอนชนหน้าแม่งเลยลงหนึ่ง มาดิเอามาลงไปดิ ไป ตอนนี้บวกสี่สิบสามไปกันต่อนะ ลงหนึ่ง สวัสดีครับไอ้โอ้ยแดงแปดหูยโดนลัดหน้าหนังโดนโดนลงหนึ่งลงหนึ่ง เอามาดิ กระโดดยิงโอ้โหแดงแปด
I need a
มาดิ โดน ล่วงล่วง ตอนนี้บวกสี่สิบสองไปกันต่อนะนอนทำไรนอนทำอะไรโอ้ยไม่ใช่เกมนอนนะ แดงไม่โดนโอ้ยโคตรเบา มาเปิดหัวมาเปิดหัวกลับไม่โกง สวัสดีครับ ล่วงไปดิโอ้ยนั่งลืมพันยาชะตายังขาดล่วงล่วงล่วงสวย นี่นะมากระโดดยิงโอ้โหติดหัวอยู่คุณผู้ชมสวัสดีครับเปิดหัวไปล่วง อีกตัวสวัสดีครับล่วงไปดิสวยติดหัว สวัสดีครับโอ้ยอูซี่ซิ่ง มาดิ มาดิโอ้ยโทก้อนผมเหลือหกนัดอะสู้ได้ปะเนี่ย มาดิ โอ้โหกระสุนหมดพอดี ชนแม่งเลย โดนโดนโดนนึง เปิดหัวไปโอ้ยเปิดหัวไป โอ้ยไม่ไม่ตาย เอามา ล่วงหมด สวัสดีครับทำไร ลงหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ลงอีกหนึ่ง มีว่า สวัสดีครับ โอ้ยไม่โดนอูซี่เปิดหัวโอ้ยแม่งโดนตัวข้างบนยิง มาดิ ลงหนึ่ง เปิดหัวไปคมๆเอาสวัสดีครับลงอีกหนึ่ มาดิมาดิมาดิลองหนึ่ง เปิดหัวไปอูซี่คมคม อูซี่คมคมไม่ตายอ๋อ โดนไปดิล่วงนิดนึง มาดิครับ โอ้ยโอ้โหสองโคตรโคตรอืดไอ้มาดิครับเปิดหัวไปดิคมคม มีตัว ลอยหนึ่ง ไปมาดิ ล่วง ไอ้ใครไม่กลัวสวยได้คิวเฉย
Triple.
มีเปล่าสวัสดีครับ มาดิเปิดหัวหนึ่งเปิดหัวหนึ่ง เปิดหัวไป ลอยหนึ่ง ลอยหนึ่งตังแตกสวัสดีครับ ลงหนึ่งเอ้ยเป้าบานลูกสองเป้าบาน มา ลอยหนึ่งหมด เอามาดิ มาดิโอ้โหเกือบแพ้คุณผู้ชมลูกซองโคตรอืดเลย มาดิ เอาอุ้ยแดงแป๊ดโอ้ย damage บัก มาดิ ตัวหนึ่ง ไอ้ไอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง มาดิ ลอยหนึ่งถอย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  สวัสดีครับนั่งขี้เหรอลงหนึ่งสวย มีตัวเปิดหัวคม มีตัว โดนโดนมาดิ มาดิสไลด์หนอน โดนไปดิโอ้ยโอ้ย โดน มาดิมาดิ โดนลงหนึ่ง โดนมาดิ โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวข้างบนลงวะตัวข้างบนลงวะ ลงหนึ่งลงโดนไม่โดนนะไม่โดนไม่ลง มาดิโดน โดนลอยหนึ่งลอยหนึ่ง โดนเบาจังวะโดนโดน โดนลงหนึ่ง โดนลอยหนึ่ง เอามาดิ โดนโดน โดนอ้าวโอ้ยแม่งเบาจัด
Quadra kill.
โดนลงอีกหนึ่ง สวย
Dominating.
มาดิลงอีกหนึ่ง มาดิแดงแปดเอามา เปิดหัวไปดิคมคม เปิดหัวคมคมมาดิสกา มาดิครับไปหนึ่ง ไปสอง มาดิโอ้ยเปิดหัวแตก เอามาอยู่ไหนโอ้ยแดงแปด มาดิ ลงหนึ่งหัวแตกไม่สองหัวแตกวะคุณผู้ชม สวยสวยลงหนึ่งลงหนึ่ง
Triple kill.
เอามาดิ ไม่ตาย มาดิ ลงสองลงสอง โอ้ยไม่ตายลงสอง โอ้ยหมดตีว่ะ ลงหนึ่งหัวแตก ไม่ตายหนึ่งกระตุกจังวะ ไอ้มีตัวนั่งขี้เปิดหัวไปดีแดงแปด ไอ้ตัว มาดีเข้าหัวไป ลงหนึ่งลงหนึ่ง มาดิครับหัวแตกของผม และหัวแรกหัว มาดิหัวแตก ไปสอง สวัสดีครับดอนมาดิมาดิ มาดิครับ อ๋อฮะเอาเน็ตกู ping โอ้โหกูตายแล้วเน็ตกู ping โอ้ อะไรวะ มาสเตอร์ไปที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้โหคือมาสเตอร์โอ้โหแม่งโอ้ถ้าเน็ตเน็ตถ้าเน็ตไม่ ping นะ ถ้าเน็ตไม่ ping นะบอกเลยล้ำได้เยอะกว่านี้ครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดท้ายเน็ต ping นะก็เรียบร้อยนะจาก ห้าพันสามร้อย ไป หกพันเจ็ดร้อย แต้มเบาๆดันฟรีเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมมีที่ไหนดันฟรีมีที่ไหนมีที่เดียวช่องไม่มีสาระนะครับอย่าลืมจำเอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมอยากดันฟรีมานี่เลยช่องไม่มีสาระนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับพูดด้วยกดไลค์อาจจะเป็นฝุ่นก็ได้นะวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย